สุดสวยงามนะครับบรรยากาศยามเย็น
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสธิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสินสัก การผวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ เจอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควาน ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษปารภเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขินยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลเฝ้า ว่าเสือนเดือ เบิกบาย สี สุขวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปากเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงชิงทองคืนพี เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือคนบนดุล นำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงหลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงต้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโพ โพ โพปาลิจิตผู้เลืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาที่ผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังพ่ายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
เอาค่ะกล้องปลาด้วยนี่